พูดถึงหน่อยแล้วแหละว่ารายการนี้อย่างที่ตอนแรกมีการเกริ่นไปว่า Predator League เนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ
ครับ
ย่างเข้าสู่ปีที่ แปด ละตั้งแต่ สองพันสิบแปด เป็นปีแรก อยากจะให้พี่ป๋อช่วยเล่าเท้าความนิดนึงได้ไหมคะ ถึงความเป็นมาของการแข่งขันรายการนี้
ครับผม Predator League เนี่ยเป็น ความคิดริเริ่มนะครับร่วมกันระหว่างทาง เอเซอร์ กับ อินเทล นะครับเพื่อที่จะต้องการที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรม e-sport นะครับเมื่อย้อนกลับไป เมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ย เอเซอร์ เปิดตัวผลิตภัณฑ์สำหรับ สายเกมเรียกว่า Predator นะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุตสาหกรรม e-sport ก็ถูกพูดถึงเป็นที่ยอมรับในหลาย ๆ ประเทศนะครับสำหรับบ้านเราในช่วงเวลานั้นนั้นอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่นะครับ
อืม
ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็มีความคิดที่จะทำเป็นทัวร์นาเมนต์ขึ้นมานะครับที่เป็นระดับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น regional tournament ไม่ได้แข่งเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งก็เลยมีความคิดในการสร้างลีกขึ้นมาเรียกว่า Predator League นะครับโดยเริ่มต้นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ ในการจัด Predator League นะครับ
ค่ะ
เราก็จัดกันที่สนามกีฬานิมิตบุตรในขณะนั้นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ อย่างดียิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จัดต่อมานะครับแต่ว่าโชคร้ายนิดนึงเรามาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับฉะนั้นทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็เลยจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการจัดแบบออฟไลน์
อืม
เป็นออนไลน์ไป
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับเรา ยี่สิบสาม นะเราได้จัดแบบออฟไลน์อีกครั้งหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ายังโชคร้ายอยู่ยังต้องเป็นทัวร์นาเมนต์ปิดนะครับก็คือมีเฉพาะนักกีฬาเท่านั้นนะครับ
อืม ครับถ้าใครจำกันได้เนาะ
ใช่ครับช่วงโควิดยังเพิ่งเพิ่งเพิ่งซาเนาะ
อืม
เป็นช่วงคาบเกี่ยวของปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม
ใช่แล้ว
ตอนนั้น
ค่ะ
ใช่ครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจัดได้แบบเต็มรูปแบบที่ประเทศฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่งที่เห็นไฮไลท์ผ่านไปนะครับ
อืมในภาพ ค่ะ
สำหรับปีนี้เองนะครับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ใช่ครับ เดินทางไป
สิ่งที่เรากำลังทำเรากำลังจะหาตัวแทนประเทศไทยนะครับเพื่อไปเป็นตัวแทนไปแข่งที่มาเลเซีย จะจัดที่มาเลเซียครับ
อืม
ชัดเจนประกาศกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่บ้านเราก็ต้องเฟ้นหาตัวแทนกันสักหน่อย
ถูก
ใช่
นะครับ
ต้อง
ที่สำคัญคือ ที่มาเลเซียเนี่ย prize pool ทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ล้านบาท
ค่ะ สิบสี่ล้านบาทโอ้โห
ถูกต้องครับเป็นเงินรางวัลที่ค่อนข้างสูง
สิบสี่ ล้านบาทก็ประมาณสัก สี่แสน ยู เอส ดอลลาร์
ครับใช่ครับ
โดยประมาณก็คือตีเป็นไทยตรงนี้ประมาณ สิบสี่ ล้านบาท
ใช่ครับ
ค่ะ
และมันไม่หมดแค่นี้เพราะมันยังมีรางวัลพวก เอฟ เอ็ม วี พี รางวัลส่วนบุคคลอีกหลายๆรางวัลด้วยสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเนาะทุกปีเลย
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างที่พี่ป๋อบอก
ต้องขอขอบคุณทาง เอเซอร์ ก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณครับ แล้วก็ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้อย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับสำหรับของ อินเทล เองเนี่ยเราบอกกันเลยว่า เราต้องบอกก่อนว่าในการที่ไปทำกิจกรรมในรูปแบบนี้เนี่ยต้องบอกกันไปเราไปคนเดียวไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับวันที่เรา work กับทางอย่างที่พี่ป๋อบอกมาตั้งแต่ข้างต้นก็คือระยะเวลาในการทำเนี่ย แบบถอยกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จุดประสงค์ของเราเนี่ยตรงกันและเหมือนกันก็คือเราต้องการยกระดับในเรื่องของ ในเรื่องของ e-sport นะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่พี่ป๋อพูดตอนต้นเลยเกมเล่นเกมใช่ไหมฮะอาจจะนี่มันคืออะไรเล่นเกมแล้วมันจะมีประโยชน์ได้อย่างไรนะครับแต่ว่าพอเราพูดว่า e-sport แล้วก็เป็นการ เป็นนักกีฬานะครับนักกีฬาก็คือต้องมีวินัยต้องมีการซ้อมและการยกระดับขึ้นมาเนี่ยทำให้เราทำให้นักกีฬา e-sport ของประเทศไทยเนี่ยเข้าไปแข่งขันขึ้นมาได้นะครับเพราะอย่างที่เห็นว่าในการที่ไปจัดแข่งเนี่ยเราไม่ได้ไปที่อยู่ในระดับภูมิภาคตอนนี้เป็นระดับโลกแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ได้ยินมาว่าทาง ไอ โอ ซี ต้องการที่จะบรรจุเข้าไปในโอลิมปิกด้วยเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะเป็นค่ะ
นะครับ